แฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นอวยพรวันเกิดชัชชุอรหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทยหยอดคำหวานฮิเมจิสดใสขึ้นเพราะสาวไทย หลังจากบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีสตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทยย้ายไปร่วมทีมวิกตอรินาฮิเมจิทีมในศึกวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น 2023-24 ดิวิชั่น 2 โดยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้า VOM หรือ V League of the Match เปรียบได้กับรางวัล MVP หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองได้ตั้งแต่นัดแรก ล่าสุดแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นได้ออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดชัชชุอรโมกศรีหัวเสาทีมชาติไทยเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 24 ปี พร้อมขอบคุณชัชชุอรที่มาเล่นให้ฮิเมจิพร้อมยกให้หัวเสาชาวไทยคือคนที่ทำให้ทีมรักของเขามีบรรยากาศที่สดใสขึ้นบางคนก็วาดรูปเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้เธอและนี่คือคำอวยพรของแฟนๆบางส่วน คอมเมนต์แรกกล่าวว่าดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันเกิดบุ๋มบิ๋มใครๆก็ชื่นชอบเธอขอบคุณที่มาญี่ปุ่นอีกครั้งขอบคุณบุ๋มบิ๋มที่มาทำให้ทั้งทีมสดใสและมีสีสันมากขึ้น คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่าสุขสันต์วันเกิดชัชชุอรโมกศรีขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมนะ สำหรับวิกตอรินาฮิเมจิมีโปรแกรมพบกับ GSS โตเกียวซันบีมวันอาทิตย์ที่ 11 พฤศจิกายนเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย